โอ้ ทางของเฮาพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับ BaoSook Travel นะพี่น้องเนาะใน EP นี้คือบ่าวสุกหากระเทิงอยู่ยอดลงนั้นตอนนี้เนาะยอด ชมวิวของ ภู เหมือนภูถ้ำมังกรพี่น้องเดี๋ยวEP นี้ก็คือเส้นทางของบ่าวสุกลงไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามันสั้นมันเป็นไงพี่น้องไป โอ้สั้นขนาดเลย วิวจะเป็นบ่พี่น้องบ่ชมวิวเป็นบ่นั้นเนาะเดี๋ยวเรากำลังลงไป เส้นทางก่อนลงพี่น้อง โอ้ โอ้ มีชาวต่างชาติขึ้นมาอีกพี่น้อง ไม่ มีชาวต่างชาติมาเห็นพี่น้องเกิดขึ้นมาชมวิว สบายดี
สบายดี
เลยมาเลย พี่น้อง
Sorry.
พบเป็นชาวต่างชาติโอ้หลายคนเลยพี่น้อง หลายคนเนาะเดี๋ยวมันขึ้นมา โอ้หลายคนขนาดเลยพี่น้อง โอ้
Hello.
สบายดีสบายดี
สบายดี
You come from
Holland.
Holland.
You?
โอ้ย โอ้ สุดยอดเลยนะ
Hallo.
สบายดี
สบายดี
เลย
Sta ik mooi op de film?
Ja, ik ook hier.
You come from
Ah, GoPro.
Holland.
Holland เนาะ
Holland.
Holland.
You?
I'm Laos.
Laos. Hey.
ขอบใจหลาย
เลย thank you เลย พี่น้องโอ้คนขึ้นเนี่ยชมวิวเนาะไปเดี๋ยวเราลงไปต่อ โอ้ทีมงานเขาลงหักใจเลยพี่น้อง โอ้เส้นทาง พุทธคอยลงเด้อ คอยลง เส้นทางโอ้ตาย
เกือบมาห้าสองเสือ
เจ้าห้า
กูเอากั้นเซนรุ่นเมาหัวมืดตาจนห้าบอกว่า
โอ้ นี่ทีมงานของเฮา โอ้เกือบขึ้นบ่ได้เนาะทีมงานของเฮา สาวพุทธเมื่อก่อน คลิปก่อนเนาะคลิปก่อนที่ว่าเกือบขึ้นบ่ฮอด <laughs> แต่เพิ่นก็ ขึ้นฮอดจนได้เนาะพี่เนาะ เบิ่งเส้นทางตอนลง ไปพี่น้องเดี๋ยวเรา ต่อแล้วพี่เนาะ ก็ใกล้จะฮอดจุดแยกแล้วเนาะพี่เนาะ ลงไป ชมวิว นี่เรามาฮอดแล้วพี่น้องทางลงของเราก็คือทางนี้พี่น้อง ทางนี้เนาะเรามาใน คลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะใน EP ก่อนคือเราเข้าถ้ำมังกรออกมาทางนี้พี่น้องออกมาทางนี้เพื่อขึ้นไปทางนี้พี่น้องเพื่อไปหาจุดชมวิวเนาะ บัดนี้เราก็ จะปรับลงไปพี่น้องไปทางนี้พี่น้อง
ไม่มีบ่อนเสีย
บ่มีแล้วบ่มีบ่อนเสียแล้วมีแต่ทางลงไปจะได้ก็ฮอด
ได้ขึ้นผาจากบ้านได้ ขึ้นผาใต้ครัวแล้วมัน บ่เป็น เด็ดมีไอ้เกาะ
เออบ่สั้นปานใด คือเส้นทางตอนเราลงเนาะนี่ มีปีนอีกเนาะ ค่อยไปค่อยจับบ่ฟ้าวค่อยๆไปจับให้มั่นคง
มัน
เส้นทางของเราพี่น้อง นิ่งนิ่ง
ลืมไซส์ขนาด ไปกินเบียร์แล้วพอดีตาย ไปซอกขึ้นมาเอาหวานมันก็แห้งก่อน แต่เขาแบ่งเฮ้ย หวานก็ขึ้นได้
ใส่เกิบอันผ้าใบแบบคักๆจังเอียนปีนเอียนเลาะ จังบยานเกือบตอกเกือบตก เนี่ย เกือบแบบแผ่นนะมันค่อยไป
โอ้ย ไปก็เลย
ยืนขึ้นยืนขึ้นค่อยไป ค่อยจับไปบ่เป็น
จะมาเจอฮันเจอนี่อีกแล้ว
ค่อยไปบ่เป็น <laughs> โอ้ทางเราก็มีบอลสั้นกันพี่เนาะ นี่
เขาฮักน้ำมักหลายอยู่มาของเขาจีนี่ เขาจีเขาเอ็ดนี่ก็แน่นแล้วเหรอ
ก็ธรรมดาพี่น้องเนาะก็เป็น adventure อีกแบบหนึ่งเนาะให้เราเผาผลาญไขมันให้เรามาเลาะ นี่พี่น้องให้เหงื่อออกกำลังกายเนาะ โอ้เมื่อกี้นี่ได้อินไปดีเนาะคักเลยเนาะ <laughs> เกือบบ่มันดีแต่เราบ่ขึ้นเทิงน้ำเนาะ
โอ้ย
ขึ้นเทิงที่เราบ่ไปน้ำเนี่ย
คือจริงฮะ
นี่พี่น้อง นี่ใกล้จะถึงแล้ว
อาหารปลาที่เขาไม่ได้ซื้อ
บูฮูเขาเอาเมื่อไรเขาซื้อแล้วเขาเอาเมื่อไร เจอกันจะถุงบูฮูเลย
เอา3,000ก็ได้4 ถุง ถุง5,000
พี่น้อง
ตายตาย
นี่มาฮอดแล้ว แบบนี้ก็เพิ่นจะเกี่ยมเฮ็ดที่ว่า
หมดค่ะ
บ่อนพักเนาะอาหารอย่างต่างๆแต่บ่ทันสำเร็จพี่น้องเนี่ย นะเอามาฮอดแล้วเอาขึ้นตัวบ่อนนั้นนะเพียงเนาะเอาขึ้นแตะก่อนอยู่บ่อนนั้นอันนี้คือบ่อนทางออกมา เดี๋ยวพี่น้องวิว เมื่อย กาคักเนาะพี่น้องเนาะได้ adventure อีก แบบนึงพี่น้อง ไก่หอดทีมงานเขาแหละทีมงานเขาอยู่พุ่นพี่น้อง อยู่ เป็นยังไง
เมื่อย เกือบบ่รอด
ทำอะไร แหม พี่น้อง วันนี้ก็เป็นสายน้ำปลาหลายหลายเนาะพี่น้อง เปิดกันอันนั้นไว้เนาะการคูนั้นไว้ เส้นทาง ไม่มาฮอดแล้วทีมงานของเราพี่น้อง
ว้าตัวนี้ไง
โอ้
แล้วกำลังเรือมาไม่ได้กินค่ะวะ
เดี๋ยวพี่น้อง ก็มาฮอดแล้วเนาะทีมงานของเราเมื่อกี้นี้เขาขึ้นไปทางนั้นพี่น้อง
โตเลย
ขึ้นไปทางนั้นเนาะบัดทางออกลงมาออกทางรูปนี้
สองเตือทั้งโลกค่อย
วิน
วินหรือว่าปูนไส้ปูนทองก็อุ้ยเขาเอาเนาะ
มันจะเป็นบ่อนให้อาหารปลาเนาะโอ้ปลาหลายขนาดเนาะ
ได้หัวอาหารทำเมื่อละบาทพูดว่ามีป่ะ
ไม่เอา
ว่า
ขนาดเลย
ตอนนั้นนะลูกตอนห้า
โอ้บักหลายๆเลยเป็นกันเลย มันไก่มันบ่เห็น
บ่ตอนนั้นนะตอนมันขึ้นมาปุ๊บตอนที่ว่าเข้าบ้านหัวอาหารนะเมื่อเลยหัวอาหารนะเด็ก
ปลาอย่างไรนี่
ลงบาทเดียวเลย
เห็นบ่ซูมเขาไหมนี่เข้าใกล้ๆนี่
ปลาอย่างไรนี่
ระวังก
ปลาแฟกมวยเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นปลาแฟก
โอ้ปลาอย่างก็มีเนาะ
ปลาป้าง
ปลาปากเนาะ หลายขนาดเลย
เป็นตายาจี้เลยส้มพักตามบักตัวเนาะ
อันนี้ปลาอย่างนะ
แม่เราอะเพิ่นว่าตึกไปรุ่งนะ
ไม่มีจุดถ่ายรูปอีกแล้ว
ไล่นะตึกไล่
ปลา มันคือหลายแท้ ทั่วมันเลยคืออันนี้นะ อยู่ที่ ถ้ำมังกรนะพี่เนาะ
ยานคนละว่าบ่ได้ได้ เจ้ามาตึกเอาเรามาเฮ็ดแล้ว ลงไปละการว่านหัวอาหารลงเพิ่นว่าบัดเฮาย่อขึ้นแล้วมันก็ออกหมดบ่ทัน
เบาลานี่
เอามาเอาบ่แม่เราก็ว่าเจ้าของเราว่าซันเดสนะเอาละแม่เราว่า เราตึกกระดุงได้บ่เอาละแม่เราว่า
นี่พี่น้องเขากำลังเกลือปลาเนาะนี่ เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวปลาอยู่บ้าง
เดี๋ยวเรามาเกลือปลาเนาะ
ถ้ำมังกรนั่นนี่เนาะวังน้ำเขียวถ้ำมังกร
นี่
เอาครูบา สมบูรณ์แท็กซี่สวยโอกาสอาบน้ำบ่ได้ใช้ครูบาเอ้ย
เอ๊ะมาอยากจับเอา
โอ้ปลาหลายหลาย
เจ้าเด็กพี่กับบ้า เดี๋ยวเบิ่งซุกเพิ่นว่าความขึ้นเพิ่นสิเอาป่ากับเจ้าด้วยนะ
เดี๋ยว มื้อใดเฮาไปอันนั้นน่ะมื้อใดเฮาไปอัน
น่าเพิ่นสิรักป่ากับเจ้าด้วยนะ
มันบ่มาไกลซ้ำ
บ้านหลวงละเฮาไปทางเทิงอยู่อันสวนครูบาสมบูรณ์
เพิ่นเขียนไว้ ห้ามลักแต่ดอกไม้ป่าลักได้
แล้ว ไปลินน้ำเลย
เนาะป่ารักได้
บ่มาไกลเลย
ป้ายังห้ามลักโลก
เอ้ยเนาะ
ทำรักลงไหมเลิกเอาคนละขอละ
ทีมงานเกลือป่าเขานี่
สบายดี
นี่ นี่ เอาไอ้
สอนดิ
เกลือเลย
สอนดิสอนดิ
ไม่อยากจะเกลือทั้งปูนป่าอยู่น้ำนี่นะ
แม่เพิ่นสิอ้อยเอาเนาะ
เอออันมันถึกเลย
ได้มันแล้ว มันจะขึ้นแล้ว
ยาคือความแห่
ต้องเอาวิ่งเนาะเอาวิ่งมาลักตักได้อยู่เลย
ต้องได้ค่อยๆแหละ
แบบว่า ได้อยากม่วนซื่อๆนะเอาม่วนซื่อๆหรอก
เอาแล้วก็ปล่อย
ให้กับพวกกินละเอาแล้วก็ปล่อย
ทีมงานของเรา
สร้างคอนเทนต์
นะแม่น
แต่ว่ายากไปแล้วนี่
เพิ่นให้เขาเข้ากับเข้าฟรีก็ได้แล้วนี่เพราะว่าเขาซื้อหัวอาหารเพิ่นหายเด้เกือบป่าเพิ่นนี่นะ
ป่านั่นละมา
ไปพี่น้อง
แม่
คักเลยอยู่ที่ระวังน้ำเขียวเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง
เอากระดุ้งลงก้อนละว่า
กะคักเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามา แบบนี้ก็ได้ให้เฮามา adventure อีกแบบนึงพี่น้องกะคักดีเนาะพี่น้องเนาะ คักขนาดเลย กะ เฮามาแบบนี้ก็เฮ็ดให้เฮาได้เผาผลาญไขมันนะพี่น้องมาเลาะแบบนี้เนาะมัน กะม่วนพี่น้องอยู่นี่เป็น ถ้ำมังกรพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะของอยู่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวสุกะขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจทุกท่านที่รับชมนะพี่น้องเนาะสบายดี บาย
มีแต่ปลาสองกับปลาจ้า กับปลามอม
เด็กปลามอมอีได้ปลาจ้าปลาสองปลามอมลาวาเด้แม่นแท้เห็นบอกเจ้าปลาปากบ่แม่น